ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพลานพร้าว บริเวณศูนย์ราชการอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองคาย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ บริหารงานโดย นางชนทิชาโคตรชมพู ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสองด้านของห้องเรียนสีขาว โดยมีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนประกอบด้วย โครงสร้างของนักศึกษาแกนนำแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ มีจำนวนนักศึกษาระดับประถมศึกษา ห้าสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยห้าสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยเจ็ดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบแปด คน และจัดตั้งห้องเรียนสีขาวจำนวน สี่ ห้องเรียน และได้ดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ห้องเรียน มีผลการประเมินระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรทุกเดือนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ประกอบด้วย หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สอง การบริหารจัดการ สาม การจัดสภาพแวดล้อม สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนรู้ ห้า การมีส่วนร่วมเพื่อการขับเคลื่อน หก การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้ดำเนินงานเพื่อระบบการดูแลช่วยเหลือนักศึกษา มีการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษาทุกคน และมีข้อมูลรายบุคคล สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลนักศึกษาต้านยาเสพติดภาคเรียนละหนึ่งครั้งเพื่อการคัดกรองนักศึกษา สองจุดสาม สถานศึกษามีระบบสารสนเทศเพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาภายใต้โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษารวมถึงการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและติดตามแก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพ สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษาในเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อโดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการให้คำปรึกษาและการบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักศึกษาเพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักศึกษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าหรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรืออนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่จัดทำตู้เสมารักษ์เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างสะดวกรวดเร็ว สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดมีการรับสมัครนักศึกษาดำเนินกิจกรรมและบันทึกการจัดกิจกรรมและสรุปผลการจัดกิจกรรม ห้า ด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษา มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียน ห้าจุดสอง สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้า ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน รวมถึงภาคีเครือข่าย หน่วยงานชุมชน ในอำเภอศรีเชียงใหม่ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมหาแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับความประพฤติของนักศึกษา และให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดอบรมโครงการเครือข่าย เด็กและเยาวชน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้ลดละเลิกยาเสพติด และได้ดำเนินการร่วมกับคณะกรรมการในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในเครือข่าย ร้านค้า ชุมชน และประสานความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักศึกษา และร่วมมือกับร้านค้าไม่จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักศึกษา มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการและรายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งผลให้นักศึกษาเติบโต เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีภูมิคุ้มกัน เห็นคุณค่าในตนเอง เป็นบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในทุกด้าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเชียงใหม่ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นกัลยาณมิตรให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อการพัฒนาให้มีคุณภาพต่อไป ขอขอบพระคุณครับ